ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่2นะคะสำหรับการเรียนการสอนนะคะในการปิดเรียนกรณีพิเศษของเรานะคะ คลิปที่2นี้นะคะจะเป็นคลิปที่อธิบายใบงานที่11เป็นเรื่องของการหารพหุนามนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูขอทบทวนก่อนว่าการ คูณและการหารพหุนามนะคะใช้ ความรู้เดิมอะไรบ้างนะคะ ความรู้เดิมที่เราจะใช้ก็คือเรื่องของ นะคะ เลขยกกำลัง นะคะ คุณสมบัติของเลขยกกำลังที่เราจะใช้นะคะก็คือ อันที่หนึ่ง นะคะเขาบอกว่าถ้าฐานเหมือนกัน คูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน และอันที่สอง นะคะถ้าฐานเหมือนกัน อยู่ในรูปของการหารกัน ให้เอาเลขชี้กำลังมา ลบกัน ตัวบนต้องเป็น m นะคะ เอาล่ะนะคะอันที่2นี่เขียนได้2แบบนะคะจะเป็น a ยกกำลัง n ส่วนด้วย a ยกกำลัง m นะคะมันจะเหมือนกันก็คือเอา n ลบด้วย m นะคะอันที่3นะคะอันที่3ถ้า ข้อ1และ ข้อ2บวกลบกันแล้ว นะคะได้ผลลัพธ์ เป็น a ยกกำลังลบ n ก็คือเลขชี้กำลังติดลบเนี่ยให้เปลี่ยนว่าเป็นเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n นั่นเองนะคะคำตอบตัวนี้จะเป็นคำตอบที่ ท้ายที่สุดหรือว่าเป็นคำตอบที่ผลลัพธ์ได้ผลลัพธ์สมบูรณ์ที่สุดนะคะอันนี้เรื่องของเลขยกกำลังนะคะ ที่เราเรียนเรื่องของการคูณพหุนามแล้วก็ การหารพหุนามนะคะอีกอันนึงที่ครูอยากทบทวนก็คือที่เห็นผิดกันบ่อยเนาะนะคะทบทวนของ การบวกลบจำนวนเต็ม นะคะการบวกลบจำนวนเต็มทบทวนเนาะ ครูเคยบอกว่าถ้าเอาเป็นการบวกก่อนเนาะ เครื่องหมายบวก บวกกับเครื่องหมายบวก และเครื่องหมายลบ บวกกับเครื่องหมายลบ สองอันนี้ นะคะสองอันนี้ให้ นำตัวเลข มาบวกกัน นะคะ ติด เครื่องหมาย ตามโจทย์ นะ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกบวกเครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายลบบวกเครื่องหมายบวก2อันนี้ นะคะให้นำ ตัวเลข มาลบกัน นะคะ ติดเครื่องหมาย ตามเลขมาก นะอันไหนเป็นเลขมากกว่าก็ติดเครื่องหมายอันนี้เป็นการบวกเนาะส่วนการลบ มีสูตรเดียวเขาบอกว่า ตัวตั้ง ลบ ตัวลบ จะเท่ากับ ตัวตั้ง เปลี่ยนจากลบเป็นบวกนะคะแล้วก็เปลี่ยนตัวหลังเป็นตัว ตรงข้าม ตัวลบ นี่เป็นการบวกการลบจำนวนเต็ม ส่วน การคูณ และหาร จำนวน เต็ม นะคะก็ มีอันเดียวก็คือเครื่องหมายเหมือนกัน เครื่องหมาย เหมือนกัน คูณ หรือหารกัน ได้บวก นะก็คือ บวกคูณบวก แล้วก็ลบคูณ ลบ คำตอบ ได้เครื่องหมายบวก นะคะหรือ นะคะ หารก็เช่นเดียวกันนะอันนี้ ครูเขียนข้างบนแล้วกันเนาะหารก็เหมือนกันถ้าเป็นบวกหารหรือคูณลบ นะคะหรืออาจจะเป็นลบหารคูณ บวก นะคะสองอันนี้ สองอันนี้นะคะ คำตอบ จะได้เครื่องหมาย จะได้เครื่องหมาย ลบ นะคะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ เป็นการทบทวนก็คือความรู้เบื้องต้นนะคะ ในเรื่องของการ บวก การลบ การคูณ การหารนะคะ ของพหุนามนั่นเองทีนี้นะคะ เราจะมาอธิบายในเรื่องของใบงานที่ 10 เนาะ ขอโทษใบงานที่ 11 นะคะ เดี๋ยวจะมา ดูใบงานที่ 11 นะคะ ใบงานที่ 11 ใบงานที่ 11 ของเราเนี่ยเป็นเรื่องของ การหารพหุนามนะคะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างก่อน นะ การหารระหว่าง เอกนามกับเอกนามนะคะ การหาร นะใบงานที่ 11 นะลูกนะคะ การหารเอกนามกับเอกนามนะคะ ครูยกตัวอย่างก่อน นะคะ12ส่วน6 12ส่วน6เนี่ยนะคะ12ก็เป็นเอกนาม6ก็เป็นเอกนามเพราะฉะนั้นนะคะ6ตัด12เหลือ2ได้คำตอบแบบนี้ นะคะ หรือยกตัวอย่าง 15x ส่วนด้วย3 15x คือเอกนามนะคะ3ก็คือเอกนามถ้าเป็นลักษณะนี้ถ้าครูแยกออกมาเป็น2อัน นะคะ15ถูกหารด้วย3ตัว x ไม่มีตัวหารใส่ไว้เหมือนเดิม3ตัด15 3 5 15ตัวนี้ตอบ5ไอตัววงเล็บเนี่ยนะคะตอบ5ไอตัว x ไม่มีคู่ไม่มีตัวหารเอา x มาใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะหรือ 20ส่วนด้วย5 xy 20ส่วนด้วย5 xy นะคะเอาตัวเลขก่อน20ส่วนด้วย5ไอตัว xy เนี่ยมันอยู่ข้างล่างมันคือ1ส่วนด้วย xy มันอยู่ข้างล่างนะแต่ตัวนี้มันอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนก็อยู่ข้างบนไม่มีปัญหา5ตัด20เหลือ4นะคะ4คูณด้วย1ส่วนด้วย xy ตัวบนคูณตัวบนตัวล่างตรงนี้มีค่าเป็นส่วน1นะคะมันจะได้4ส่วนด้วย x กับ y นั่นเองอันนี้ในกรณีที่มีตัวแปรเพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งหรือบางครั้งในแบบฝึกหัดอาจจะไม่เขียนเศษส่วนแบบนี้บางครั้งแบบฝึกหัดจะเขียนว่า 25 x y หารด้วย 5 นะคะ 25 x y ถูกหารด้วย 5 ซึ่งเราแปลงเป็นเศษส่วนได้ว่า 25 x y ถูกหารด้วยเลข 5 นะคะ เพราะฉะนั้น จากบรรทัดนี้เราก็มาเขียนเป็นวงเล็บได้ว่าตัวเลขอยู่กับตัวเลขนะ 25 ส่วนด้วย 5 x y อยู่ข้างบนก็ใส่ไว้ข้างบน 5 ตัด 25 เหลือ 5 แล้วก็ใส่ x กับ y ได้เลยถ้ามันอยู่ข้างบน ถ้าอยู่ข้างล่างมันจะเป็นส่วนด้วย x y นะคะอ่ะดูอีกนะคะดูตัวอย่างเรื่อยๆนะคะ ถ้าครูยกตัวอย่างลบ 2 x กำลัง 2 ถูกหารด้วย 4 x ยกกำลัง 3 นะเขียนใหม่หรือว่าเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนมันจะได้ว่าลบ 2 x กำลัง 2 ส่วนด้วย 4 x ยกกำลัง 3อ่ะดูตัวนี้นะคะดูตัวที่เป็นเศษส่วนนะลูกนะคะจากตัวที่เป็นเศษส่วนครูบอกว่าถ้าเป็นวงเล็บ ถ้าเป็นตัวเลขเอาตัวเลขมาอยู่ด้วยกันเนาะมันจะเป็นลบ 2 ส่วนด้วย 4 แล้วตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันก็คือ x กำลัง 2 ส่วนด้วย x กำลัง 3 ตัวนี้เนาะเสร็จแล้วนะคะไอ้2กับ4เนี่ยมันตัดกันได้2 1 2 2 2 4มันจะเหลือลบ1ส่วนด้วย2 2 1 2 2 2 4เนาะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เป็นวงเล็บเนี้ยมันเป็นฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกัน2ลบ3ได้ x ยกกำลังลบ1ไอ้ x ยกกำลังลบ1เนี่ยครูบอกว่าถ้ามันบวกมันลบกันแล้วมันติดลบมันจะได้ว่าเศษ1ส่วน x เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้ว่าลบเศษ1ส่วน2แบบนี้นะคะลบเศษ1ส่วน2คูณด้วย1ส่วน x ตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่างได้ลบ1ส่วนด้วย 2x นั่นเองหรือนะคะหรือบางอันเอาลบไว้ตรงกลางลบ1ส่วนด้วย 2x นั่นเองนะคะอันนี้ในกรณีที่บังเอิญว่าตัวแปรเนี่ยนะคะมีเลขชี้กำลังติดลบอ่ะเดี๋ยวดูอีกนะคะเดี๋ยวดูอีก ครูยกตัวอย่าง 36 x กำลัง 2y ถูกหารด้วย 12 x y นะคะ ถ้าเกิดเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนจะได้ 36 x กำลัง 2y ส่วนด้วย 12 x y นะคะตัวที่เราก็แยกออกมา ตัวที่เป็นตัวเลขนะคะก็คือ 36 ส่วน 12 ตัวที่เหมือนกันก็คือ x กำลัง 2 ส่วนด้วย x ตัวที่เหมือนกันตัวสุดท้ายคือ y ส่วนด้วย y 12 ตัด 36 12 2 24 12 3 36 x ตัวนี้มันจะได้ x ยกกำลัง 2 ลบด้วย 1 ตัวนี้มีเลขชี้กำลังเป็น 1 นะคะ x ยกกำลัง 2 ลบ 1 เหลือ x ยกกำลัง 1 หรือ x ตัวเดียว ปกติเราจะถ้ามันเป็นเลขชี้กำลังเป็น 1 ตัวเนี้ยนะคะ ชี้กำลังเป็น 1 ตัวนี้นะคะ ก็จะในทางคณิตศาสตร์จะไม่เขียน ส่วนตัว y มันจะเป็น y ยกกำลัง 1 ลบ 1 ได้ y ยกกำลัง 0 อะไรก็แล้วแต่ยกกำลัง 0 จะมีค่าเป็นเลข 1 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 3x เพราะว่า 3x คูณ 1 ก็ได้ 3x เหมือนเดิมนะคะอ่ะดูอีก เอาเป็นตัวเลขติดลบมั่ง ลบ 2x ถูกหารด้วยลบ 4y เอาล่ะ ทีนี้ตัวเลขไม่เหมือนกันไอตัวแปรไม่เหมือนกันนะคะ เราเขียนอีกอย่างหนึ่งจะได้ว่าลบ 2x ถูกหารด้วยลบ 4y เอาตัวเลขก่อนเนาะ ตัวเลขมันจะเป็นลบ 2 ส่วนด้วยลบ 4 ส่วนด้วยแล้วก็คูณด้วย x ส่วนด้วย y 2 ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัดลบหารลบได้บวกนะคะ2 1 2 2 2 4 ได้1ส่วน2ไอตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกลบกันได้ เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม ส่วนด้วย x y มันก็คือตัวฝั่งตัวบนคูณตัวบน ตัวล่างคูณตัวล่างนะคะ หรือตอบอีกอย่างหนึ่งได้ว่า x ส่วนด้วย 2y เพราะว่าเวลาทางคณิตศาสตร์เนี่ยจะไม่ชอบเขียนเลข 1 เอาไว้นะคะ จะไม่ชอบเขียนเลข 1 เอาไว้นะดูอีก ในกรณีที่เป็นเศษส่วนบ้าง ในกรณีที่เป็นเศษส่วนบ้าง ลบ2ส่วน7 x y กำลัง3ถูกหารด้วย ลบ7ส่วน2 x อ่ะ x ตัวเดียว x กำลังเอา x กำลัง5ดีกว่า x กำลัง5นะคะตัวนี้ ทีนี้มันเขียนได้อีกแบบหนึ่ง อันนี้เขียนได้อีกแบบหนึ่งว่า ลบ2ส่วน7นะถูกหารด้วยลบ7ส่วน2อันนี้ครูไม่สามารถเขียนให้เป็นเศษส่วนได้เนาะ ถ้าเกิดเขียนเป็นเศษส่วนมันจะยาวนิดนึง ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้อะลบ2ส่วน7 x y กำลัง3ส่วนด้วยลบ7ส่วน2 x ยกกำลัง5เอาตัวนี้ ตัวนี้นะเศษส่วนหมายถึงการหารกันนะคะ การหารกันนะ แล้วอีกวงเล็บหนึ่งมันก็จะได้ว่า x y กำลัง3ส่วนด้วย x ยกกำลัง5ตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้การหารเศษส่วน การหารเศษส่วนเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ ลบ2ส่วน7ไว้เหมือนเดิม คูณด้วย เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน มันจะได้2ลบ2ส่วน7เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ x กับ x เหมือนกัน เอามาลบกันได้ x ยกกำลังลบ4ข้างบนเป็น1 1ลบ5เหลือลบ4แล้วก็ y ยกกำลัง3 y ไม่มีตัวลบเนาะนะคะ ตัวนี้มันตัดทอนกันไม่ได้ ถ้าตัดทอนกันไม่ได้นะคะ ตัวบนคูณตัวบนนะคะ ลบคูณลบได้บวกได้4ส่วนด้วย49 x ยกกำลัง4 y ขอโทษ x ยกกำลังลบ4 y ยกกำลัง3นะคะอ่ะทีนี้เอามาดูคำตอบที่มันถูกต้องที่สุดเนาะนะคะ2คูณ2ได้4 7 7 49เนาะคำตอบที่ถูกนะคะ มันจะได้4ส่วนด้วย49แล้วก็คูณด้วย1ส่วนด้วย x ยกกำลัง4ตัวนี้ยกกำลังเป็นลบทำให้เป็นยกกำลังเป็นบวก แล้วก็ y ส่วนด้วย3สังเกตตัวข้างบนมี4มี1มี y กำลัง3ตัวข้างล่างก็จะมี49แล้วก็ x ยกกำลัง4เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดก็คือ 4 y ยกกำลัง 3 ทำไมเป็น 4y ยกกำลัง 3 4คูณ1คูณ y ยกกำลัง 3 ส่วนด้วย 49x ยกกำลัง 4 เป็นคำตอบสุดท้าย อ่ะ เอาละนะคะ ครูอธิบายนะคะ ทั้งเรื่องของเศษส่วน เรื่องของจำนวนเต็มที่เป็นบวกเป็นลบเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้านักเรียนไม่เข้าใจเนาะก็ส่งข้อความมาถามครูได้นะคะ ในไลน์เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในส่วนของใบงานที่ 11 นะคะ คุณครูนะส่งนะคะ ในวันพุธ เอาขอโทษ น่าจะเป็นวันพุธไหม ไม่วันพุธก็วันพฤหัสเดี๋ยวไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวนักเรียนไปเปิดในไลน์ดูแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ